คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการซูมไทม์ไลน์ของตัว Effect Control ของเรานะ ตัว Effect Control ของเราเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ Keyframe เข้าไปเนี่ยแล้วบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันซูมเข้าซูมออกได้นะครับเพื่อให้ทำงานได้ง่ายขึ้นครับในโปรแกรม Premiere Pro นะครับไปลองดูกันเลยครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับสมมุติเรามีคลิปคลิปนึงเนี่ยแล้วตรงนี้ครับเป็น Effect Control ที่เราอยากจะมาซูมเข้าซูมออกตรงนี้เนี่ยสมมุติเราอยากจะใส่ Keyframe เพื่อทำซูมให้มันเนี่ยสมมุติเราเลื่อนมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำการซูมเข้าไปหรืออาจจะเลื่อนไปด้วย ตรงนี้ครับเราก็จะมี keyframe แล้วเพื่อนๆลองเล่นดูมันก็จะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันช้าไปเนี่ยเราจัดการลำบากเนี่ยเราอยากจะเข้าไปแก้ไขเนี่ยหรือเราอยากจะขยายให้ตรงเนี้ยมันกว้างขึ้นมันกว้างขึ้นหรือมันแคบลงอย่างเงี้ยเราจะทำไงให้เพื่อนมากดที่ตรง Effect Control ตรงนี้ครับให้มันเป็นกรอบสีน้ำเงินอย่างนี้ไอ้กรอบสีน้ำเงินอย่างนี้เนี่ยมันหมายความว่าเราเลือกกรอบ Effect Control นี้อยู่สมมุติถ้าเกิดเรามากดจิ้มตรงนี้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นกรอบสีน้ำเงินแสดงว่าเราเลือกกรอบนี้อยู่ถ้าเกิดเราจิ้มที่ไทม์ไลน์เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นกรอบสีน้ำเงินมันจะเลือกไทม์ไลน์อยู่แต่ในกรณีนี้เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยเราต้องการจะซูม Effect Control หรือซูม Keyframe ตรงนี้เนี่ยให้กว้างขึ้นให้เพื่อนมาจิ้มให้ตรงกรอบ Effect Control นี้เนี่ยมันไฮไลท์ก่อนนะแล้วให้เพื่อนทำการกดบวกหรือลบที่คีย์บอร์ดนะกดบวกปึ๊บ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 เนี่ยกดบวกกดลบเนี่ยมันเป็นการซูมขยายเข้ามาเนี่ยให้ตรงนี้มันกว้างขึ้นนะเราจะได้จัดการให้มันง่ายขึ้นนะตรงนี้นะครับพอเราซูมเข้ามาเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมพอมันกว้างขึ้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถลากคุม keyframe เนี่ยแล้วดึงซ้ายดึงขวาเนี่ยได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็จะเป็นวิธีการซูมเข้าซูมออกแบบง่ายๆเลยหลายๆคนเนี่ยถามผมมาบ่อยมากนะว่าซูมเข้ายังไงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้มีแค่ keyframe แค่นี้หรอกหลายๆคนบางคนก็มี keyframe เยอะแยะมากมายเนี่ยแล้วจัดการกับ keyframe พวกนี้ยากนะเราต้องทำการซูมเข้ามานะวิธีการซูมก็กดไฮไลท์เข้ามาในกรอบนี้ก่อนแล้วซูมเข้ามาอย่างนี้ได้เลยกดบวกลบนะนี่ครับวิธีการซูมนะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการซูมเข้าไปดู keyframe ในโปรแกรม Premiere Pro ครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ